สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ คุณลูกค้าสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดคุณลูกค้า add ไลน์มาได้เลยนะจ๊ะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์หนูใช้เบอร์เดียวกันนะคะ พี่มาจ้ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกจ้ะ องค์แรกจะเป็นพระกุนะคะ พี่เป็นยุคทวารวดีนะคะ พี่ตามภาพไปนะคะ พี่นะคะ จะมีอยู่หลายหัวนะคะ พี่ หลายหน้าจ้ะพี่ขอโทษจ้ะหลายหน้าหลายหัวเหมือนกันเลยจ้ะพี่นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9จ้ะพี่นะคะ อันนี้หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะจ๊ะพี่นะคะ ขอเรียกเป็นพระกุนะคะ พี่ยุคทวารวดีนะคะ พี่นะคะ มีทั้งหมด9หน้านะจ๊ะพี่นะคะ9หน้านะคะ พี่9หน้า9ไกลจ้ะพี่จ๋าก้าวไปถึงให้ถึงที่สุดจ้ะพี่นะคะ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้จ้ะ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ พี่นะคะ เป็นพระยุคทวารวดีนะคะ พี่นะคะ ตามภาพจ้ะพี่ดูความเก่านะจ๊ะพี่ดูความเก่าของพระนะคะ พี่ดูคราบขี้ดินนะจ๊ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทพอจ้ะพี่ ขอไว้ที่ 1,000 บาทนะจ๊ะพี่นะคะ ตามภาพจ้ะพี่นะคะ ในมือค่ะพี่นะคะ เหมือนถืออะไรสักอย่างจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่ 1,000 บาทนะจ๊ะพี่นะคะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเนี่ยค่ะ อันนี้1องค์ อันนี้เหมือนกันจ้ะพี่นะคะ นะคะ เป็นพระกุยุคทวารวดีเหมือนกันนะคะ พี่นะคะ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้จ้ะ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ อันนี้ก็ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ2องค์ยังไงก็คุยราคากันได้นะคะ พี่นะคะ ปลายทางหนูคิดแค่50 บาทนะคะ พี่ไม่ว่าจะเป็นพระใหญ่หรือพระเล็กนะจ๊ะพี่นะคะ พร้อมโอนหนูจัดส่งให้ฟรีนะคะ คุณลูกค้านะคะ เป็นพระยุคทวารวดีจ้ะพี่จ๋าเนี่ยค่ะ 1,000 บาทจ้ะพี่นะคะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระกุยุคทวารวดีนะคะ คุณลูกค้าสนใจยังไงภาพไม่ชัดยังไงพี่ add ไลน์หาหนูได้เลยนะจ๊ะ ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะ เบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์หนูใช้เบอร์เดียวกันนะคะ พี่ชื่อไลน์ชื่อว่าเรื่องของวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ นะจ๊ะพี่นะคะ ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะนะคะ ใต้ฐานก็จะเป็นก้นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ นะจ๊ะพี่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นกุมารจ้ะพี่จ๋ากุมารตัวนี้ขอไว้ที่500 บาทพอจ้ะ กุมารตัวนี้หนูขอไว้500 บาทนะจ๊ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นกุมารเก่าๆนะคะ500 บาทจ้ะ อันจะเป็นขันน้ำมนต์ปิดตาปู่ยิ้มจ้ะพี่700 บาทจ้ะเป็นเนื้อผงลงยานะจ๊ะพี่นะคะ เป็นเนื้อผงนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นขันน้ำมนต์นะคะ พี่ขันเล็กนะจ๊ะ700 บาทจ้ะพี่นะคะ 700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่เป็นตะกรุดไม่รู้ที่จ้ะพี่นะคะ500 บาทพอจ้ะ มีห่วงให้2ห่วงด้วยจ้ะพี่นะคะอยู่ในหลอดนี้นะจ๊ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันจะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อเท่าค่ะด้านหลังจะเป็นสีผึ้งจ้ะพี่600 บาทจ้ะ ด้านหน้าเป็นภาพถ่ายนะคะด้านหลังจะเป็นสีผึ้งพ่อทาบนะคะพี่นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะอันนี้ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะจ๊ะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้จ้ะพี่จ๋าอยู่ในกรอบพลาสติกนะคะพี่นะคะองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทพอจ้ะพี่ องค์นี้600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะคุณลูกค้าลูกสะกดเนื้อไม่กระสิทธิ์ไม่รู้ที่จ้ะพี่จ๋านะคะ ลงรักจ้ะพี่มีรอยจานนะคะพี่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ แหวนจ้ะเชือกถักเก่าๆจ้ะ500 บาทจ้ะ นะคะ แหวนเชือกถักเก่า500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ พระหน้าปกจ้ะปกจิ๋วจ้ะพี่นะคะปกใบมะขามปกจิ๋วค่ะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ500 บาทนะจ๊ะตามสภาพนะคะพี่นะคะภาพไม่ชัดพี่แอดไลน์ได้เลยนะจ๊ะพี่500 บาทจ้ะข้อมือปูสุกจ้ะพี่ ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นข้อมือพร้อมตะกรุดหลวงปู่สุขนะจ๊ะนะคะตามสภาพนะคะพี่นะคะขอไว้ที่600 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เป็นข้อมือหลวงปู่สุขจ้ะ600 บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จ้ะพี่เป็นข้อมือพ่อเดิมจ้ะ600 บาทเหมือนกันจ้ะพี่นะคะ มีขั้นตุ้มลูกกลมๆแล้วก็เป็นตะกรุด ดอกอวบๆอย่างนี้จ้ะนะคะ ตามภาพนะคะมีรอยจานนะคะ600 บาทจ้ะพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะ เป็น พระหูยานจ้ะ พระหูยานพระกุจ้ะ700 บาทจ้ะพี่จับขอบมาอย่างนี้เลยนะคะพี่นะคะได้มาแบบนี้เลยจ้ะ หนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพระหูยานจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่ อันนี้จะเป็นแพะ ไม่ทราบที่จ้ะไม่แน่ใจว่าหลวงพ่ออ่ำหรือเปล่านะคะพี่นะคะ500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ มีดจ้ะนะคะ พี่ดูความก่อของมีดนะคะได้มาสภาพนี้รู้สึกว่าจะเป็นขุดเขาเรียกว่าจักรนารายณ์นะคะจักรนารายณ์ทรงมีดขุดว่านนะคะพี่ ทรงคล้ายๆมีดขุดว่านจะ 1,500 บาทจ้ะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ ตามภาพไปนะคะพี่นะคะได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะ 1,500 บาทจ้ะ เป็นมีดขุดว่านนะคะไม่ใช่พี่ทรงคล้ายมีดขุดว่านแต่เป็น ลายจักรนารายณ์หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะก็ตามสภาพนะคะพี่พอดีว่าได้มาแบบนี้นะคะพี่นะคะ เก่าตามสภาพที่ได้มาจ้ะ 1,500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เป็นตะกรุดเกลียวไม่รู้ที่จ้ะพี่600 บาทพอจ้ะนะคะ ตะกรุดเก่าๆเป็นเกลียวอย่างนี้นะคะไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรสร้างนะคะพี่หนูได้มาแบบนี้นะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ มาจ้ะพี่เรามาดูพระกันต่อเลยจ้ะพี่จ๋าอันนี้จะเป็นพระ กรอบพลาสติกค่ะพี่นะคะ เริ่มพลาสติกเก่าๆจ้ะพี่นะคะ ง่ายๆจ้ะพี่โปรโมชั่นนะจ๊ะองค์ละ500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ เฉพาะพระนะคะ พี่องค์ละ500 บาทนะคะพี่ นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ องค์นี้จะเป็นเหรียญอะไรเอ่ยไม่ทราบค่ะพี่นะคะ หลวงวัดกาหลงกับพี่ปูสุดจ้ะปูสุดค่ะ500 บาทเหมือนกันจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ พ่อทวดจ้ะพี่500 บาทจ้ะนะคะ นี่ค่ะพี่ เป็นเหรียญพ่อทวดนะคะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ พ่อขันจะพี่วัดนกกระจาบจะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เหรียญพ่อแดงจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เหรียญพ่อคงวัดบางกระพร้อมจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ รูปหล่อพ่อท่านคล้ายก้นอุจ้ะพี่จ๋า500 บาทเช่นกันจ้ะคุณลูกค้านะคะ ตามภาพเลยนะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อจงจ้ะพี่จ๋าวัดหน้าต่างนอกนะจ๊ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าเก่าๆอย่างนี้เลยจ้ะพี่นะคะ500 บาทนะจ๊ะยังอยู่ในโปรโมชั่นนะจ๊ะพี่ EP นี้ก็ยังอยู่ในโปรโมชั่นนะคะ องค์ละ500 บาทจ้ะพี่นะคะ ส่วนองค์นี้จ้ะพี่ปิดตาค่ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะ เนี่ยค่ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ปิดตาเก่าไม่รู้ที่จ้ะพี่500 บาทเหมือนกันจ้ะสนใจองค์ไหนยังไงทักได้นะคะพี่องค์ละ500 บาทจ้ะพี่พระกิ่งเก่าไม่รู้ที่จะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพระกิ่งเก่าจ้ะ องค์นี้จะเป็นพระท่ากระดานหน้าฤาษีเนื้อสนิมแดงจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จ้ะพี่เป็นรูปหล่อสังฆจายนะคะ องค์ละ500 บาทจ้ะพี่ค่าจะส่งองค์ละ50 บาทนะจ๊ะปลายทางจ้ะแต่กรณีปิด2องค์ปลายทางหนูจะส่งให้ฟรีเลยค่ะพี่โปรโมชั่นจ้ะพี่นะคะ รูปหล่อสังฆจาย500 บาทจ้ะ อันนี้หลวงพ่อบ้อยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ2องค์ 1,000 บาทจ้ะไม่คิดปลายทางจ้ะ1องค์คิดปลายทาง50 บาทจ้ะ500 บาทจ้ะพี่ สมเด็จเก่าไม่ทราบที่จ้ะ500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะไม่แน่โปรอาจจะมีถึงสิ้นเดือนก็ได้นะคะพี่กดถูกใจไว้นะคะ อันนี้จะเป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้ะเนี่ยค่ะ เป็นพระกิ่งเก่าๆไม่รู้ที่นะคะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อกันจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ หลวงพ่อกลวยจากขุนแผนพ่อกลวยจ้ะด้านหลังจะเป็นหนุมานถือธงนะคะ มีตะกรุดจ้ะพี่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นหนุมานถือธงค่ะพี่มีตะกรุด1ดอกมีผ้า1อันนะคะ พี่500 บาทจ้ะพี่ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเงินหุ้มกระเช้าจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะคุณลูกค้าช้าหมดอดนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋ารีบโทรมานะคะพี่ 0840659180จ้ะจำให้ขึ้นใจค่ะพี่ขาการะเกดพุทธคุณจ้ะพี่จ๋านะคะ500 บาทจ้ะพี่ ศิวรีจ้ะพี่จ๋า500 บาทเช่นกันจ้ะเนี่ยค่ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ หลวงพ่อทองสุขจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ หลวงพ่อทวดจ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ รูปหล่อพ่อเดิมจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามจ้ะพี่สวยงามเหมือนแม่ค้าเลยจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่ นะคะพระกิ่งเก่าจ้ะพี่ไม่ทราบที่จ้ะพี่500 บาทจ้ะ นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ สมเด็จเก่าจ้ะพี่จ๋านั่งซ้อนองค์นะคะด้านหลังเป็นตาปั๊มจ้ะ500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ ปิดตาหลังแบบจ้ะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ขุนแผนปูทิมจ้ะพี่นะคะ ตามภาพจ้ะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ โอเคนะคะ EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่คุณลูกค้าค่ะองค์ละ500 บาทนะคะพี่ซื้อ1องค์นะคะพี่ เก็บปลายทาง50 บาทจ้ะพี่แต่ถ้าซื้อ2องค์นะคะพี่หนูจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะพี่จ๋าซื้อเกิน 1,000 นะคะพี่จะส่งสินค้าให้ฟรีนะคะฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกดพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ EP นี้ก็มีแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ